ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เร็วๆป้าเร็วๆเร็ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย อันนี้หมูจู ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน แม่แม่คิดถึงจูไหมเนี่ย วันนี้ลงมาเล่นนะคะ ลงมาเล่นน้ำ อันนี้ก็คืออาบน้ำแล้วนะคะแม่แม่แต่ก็
อ่าแม่โบมี
อย่างว่าเลยอาบน้ำแล้วก็เล่นดินเหมือนเดิม ก็มอมแมมเลอะเทอะเหมือนเดิมนะคะแม่แม
วันนี้ก็ว้าวุ่นเลย
่ นอน รู้สึกว่าจะเริ่มเหนื่อยกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็มากองกันอยู่ตรงร่มไม้ตรงนี้ <laughs> ทั้งพี่ป้านะอาคุณยายไม่ไปไหนเลย รู้สึกว่าร้อนหรือเปล่า ขี้เกียจพาหลานเดิน คุณยายเหนื่อยเหรอ
ยายเมื่อยบ่
คุณยายเขาไม่นาขี้เกียจเดินค่ะแม่แม่ดู
ฮะ ยายเมื่อย ไม่น่าเมื่อยบ่
ไม่นานนั่งลงเร็ว พานั่งลงนอนรอ ให้เด็กๆเดินเล่นก่อน
เมื่อยบ่
คุณยายแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะดู
เมื่อยบ่ ไม่น่าเมื่อยนะ
แต่หมูจูยัง แบตเต็มอยู่นู่น ปีนไปนู่นแล้ว แม่นาเหนื่อยแล้วลูก
เมื่อยแม่นะ
ปกติเด็กๆเขาจะง่วงนอนก่อนๆนะคะ วันนี้คือ <laughs> ยายๆเขาไม่ไหว วันนี้จูกับพี่หนาวชาร์จแบตมาเต็ม แม่นาแม่นาร้อนเหรอ
พ่อนบ่พ่อนบ่
แม่นาร้อนค่ะแม่แม่มาหลบอยู่ตรงร่มด้วยกันหมดเลยทั้งช้างทั้งควาน ส่วนหมูหนาวนู้น หมูหนาวยัง แบตเต็มเหมือนกัน อ่ะแม่นา วันนี้เราจะมารีวิวแม่นานะคะ เนื่องจากว่าอ่ะแม่นาอยู่ตรงนี้ วันต่อไปเราก็จะรีวิวเชือกต่อไปนะ วันนี้เป็นคิวของแม่นาแม่นามานั่งลงเร็ว แม่นาเร็ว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 
ไม่น่านั่งลงเร็ว
แม่นาแม่มีนานะคะ
ไม่น่านั่งลง นั่งลงนั่งลงเร็ว
เป็นแม่ของต้นหนาวนะคะแม่แม่
นั่งลงที่จอเร็ว
อายุก็น่าจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วนะคะ เป็นคุณแม่ของต้นหนาว แม่พังมีนา นี่เชือกนี้เลย เราจะมารีวิวแม่นากันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาแม่นาสัมภาษณ์แม่นากัน นี่ <laughs> แม่มีนาคนสวย
แม่นา เป็นยังไงบ้างครับได้ลงมาเล่นน้ำเดินเล็มหญ้า ตามป่าตามดอยแม่นาคิดยังไงบ้างครับแม่นารู้สึกสบาย
โดน แม่มีนาชอบมาก
สบายเนื้อสบายตัวไหมครับ
อ่า
เอาแม่นา
ช้างแต่ละเชือกจะชอบให้ควานกอด ควานหอมแก้มนะคะ
ฮะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึก ได้รับความรักโนนเขาก็จะอ่อนโยน เป็นช้างที่อ่อนโยนนะคะ แม่เป็นช้างที่
เป็นยังไงบ้างได้ลงมาเล่นได้ลงมา
ไม่ดุไม่เครียดนะคะ เวลาควาน
ทุกวัน
กล่อมหรือว่าควานหยอกนะคะ อย่างเช่นแม่มีนาถึงแม่มีนาจะ มีลูกแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว แต่ก็ยังต้องการ ความรักความเอาใจใส่แล้วก็ชอบให้ควาน หยอกให้ควานเล่นด้วยนะคะเขาก็จะนิ่งแม่นาเป็นช้างที่ เรียบร้อยมากนะคะแม่โดยส่วนตัวแม่นา เป็นช้างที่เรียบร้อยไม่ค่อยซนนะคะแม่ตั้งแต่เป็นสาวเลยตอนนี้มีลูกก็ไม่ซนเป็น ป้าที่ดีของหมูจูแล้วก็เป็นแม่ที่ดีของหมูหนาวโดยปกตินิสัยแม่นาทั่วไปก็ อ่าเป็นช้างที่อารมณ์ดีนะคะชอบ คลื้นเคลงชอบอยู่กันหลายๆคน แล้วก็เป็นช้างที่นินทาเก่งด้วย
แล้วคนนี้ล่ะ
<laughs>
แล้วคนนี้ทำไมตาสวดอย่างนี้น่ะ
อันนี้เจวา
อะไรเนี่ยอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ย
เจวาเจวาวะรีรีวิวฉันด้วยแบงค์ อ่ะรีวิวฉันด้วยแม่นากับแม่วาใครสวยกว่ากัน
สวยทั้งสอง
พ่อจ๋าว่าสวยทั้งสองนะคะ
คนนี้ขี้บ่นหน่อย
สวยทั้งสอง
ขี้บ่นหน่อยใช่ไหม
นิสัยก็จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะคะแม่มีนากับแม่ธันวาแม่ของน้องจูและต้นหนาวด้านนี้จะเป็นแม่ของต้นหนาวด้านนี้เป็นแม่ของน้องจูนะคะ
ขี้บ่นหน่อยเนี่ย แล้วคนนี้ล่ะ อืมแล้วคนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะ
แม่มีนาเขาจะออกแนวแม่บ้านแม่เรือนเรียบร้อยนะคะส่วนแม่วาก็จะออกแบบ เปรี้ยวซ่าเปรี้ยวแซ่บสักหน่อยนะคะแม่คนนี้ดูหน้าตาหลายๆท่านบอกว่าแยกช้างไม่ออกเลยหน้าเหมือนกันหมดดูดีๆนะคะแม่แม่ ดูเบ้าหน้าสวยๆของแม่พังทั้งสองว่าไม่เหมือนกันเลยนะคะแม่แม่นาจะ รู้สึกว่าแม่นาหน้าหวานนะคะแม่นาจะตาแป๋วหน่อย นี่ส่วนแม่วา แม่วาจะออกแนวฝรั่งหน่อยตาสีน้ำตาลนะคะแม่แม่สังเกตลูกตาของแม่วาตาสีน้ำตาล แม่ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนก็ แม่ควานว่าแม่วาสวยส่วนแม่นาจะออกแนวน่ารักนะคะแม่จะออกแนว สายหวานน่ารักส่วนเจวาน่าจะสายฟอหรือเปล่าแล้วหมูจูล่ะ จูสายอ้วน
เอาไป
หมูจูหมูจูสายอ้วนละพ่อ นี
อ้วนอ้วน่ อ้วนเด้อ
ส่วนคนนี้พี่ปุ้มปุ้ยนะคะกับหมูหนาวนะคะพี่ปุ้ยก็น่ารักเช่นกันนะคะชอบให้ควานยองเนี่ยค่ะเป็นสาวเต็มตัวแล้วแฟนยังไม่มีโซซิงกระดิ่งแมวนะคะแม่ส่วนพี่หนาวก็ อสอพี่ปุ้ยเนาะก็อยากได้ใจพี่ปุ้ยบ้างพี่ปุ้ยก็จะโอแต่หมูจู <laughs> ต้นหนาวก็ต้องเป็นพี่ปุ๊กนะคะพี่เลี้ยงของต้นหนาวนี้พี่เลี้ยงของจูหมูจูก็สวยลูกหมูจูสวยลูกโอ้จูบอกว่าพ่อพ่อจูไม่สวยเหรอ
สวยที่สุดในโลกนี้เลย้
โอ ยพ่อบอกว่าจูสวยที่สุดในโลกเลยนะคะจูเป็นช้างที่สวยหน้านี่แบบ นางงามจักรวาลช้างนะคะ <laughs> ส่วนพี่หนาวล่ะพ่อพ่อหนาวหล่อไหม
หล่อที่สุดในโลกนี้
โอ้ยบอกว่าหนาวหล่อที่สุดเลยเนาะหล่อหล่อหล่อเหมือนป้าป้าไหมพ่อ
โอ้ยหล่อเหมือนป้าป้าเลย
หล่อเหมือนป้าป้าเลยป้าป้าน้ำเพชรก็หล่อพี่หนาวก็หล่อนะคะแม่นน
หล่อคือป้าป้าอยู่ดอกหล่อคือป้าป้าน้อยๆได้ดิ รอหน่อยหนึ่งโลกรอเลยหนึ่งโลก
อ่าเขาก็อยากให้โยกนะคะแม่เกินหน้าเกินตาไม่ได้คุณยายล่ะ
กูยากกับงามที่สุดในโลกนี้โลก
คุณยายก็สวยนะคะแม่ สี่สิบยังแจ๋ว คุณยายนะคะแม่คุณยายว่าเอ็นดูหลานมาก ไม่มีหนุ่มนะคะแม่คุณยายไม่มีหนุ่มเลยนะคะหาหนุ่มยาก
โอ้ยยายงามแต่ว่ามือนี่นี่นี่
คุณยายสวยพี่หนาวก็หล่อหมูจูก็สวยนะคะนี่ดู
โอ้ งามที่สุดในโลกนี่โลกนี่โลกนี่
ไหนไหนไหนให้แม่ดูหน้าคนหล่อสิ
ในหนาคนรอเป็นแบบเหลือง
นี่หล่อเหมือนป้าจ๋าเลย
เว้ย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 
ป้าจ๋าป้าจ๋าหนาวจะหล่อเหมือนป้าป้าใช่ไหมนี
เออรอเมื่อปะปะเราเมื่อปะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
่ ขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่ที่ชมหนาวด้วยถูกจ้าด้วยนุ่น
ครับครับ เออค่อยๆ
ป้าจ๋าว่างาสามเมตรเลยนะคะแม่แม่นี่ป้า
โอ้ ครับผม
ป้าป้างางาหนาวช่วยไหม
สวยที่สุดเลยละ
<laughs> พ่อแอบบอกว่าไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์
<laughs> พ่อว่าไม่มีประโยชน์เลยเอาไว้แต่จิ้มคนนั้นจิ้มคนนี้งาน้อยๆนี่
ไม่มีประโยชน์หรอกตากินตากัน
พ่อว่าให้หนาวถอนออกซะ เอาแบบ
ถอนจ้ะ
เหมือนพี่จู
เออ
หนาวบอกว่า ไม่ได้หรอกอันนี้อันนี้ความหล่อหนาวเลยนะพ่อ
โอ้ยไม่ได้หรอกมีประโยชน์
<laughs> คุณยายนะแม่คุณยายก็สวยเรารีวิวไม่นานยังไม่จบเลยนะคะนี่แม่มีนานะคะเรียบร้อยน่ารักมาก แล้วก็เป็นช้างที่แบบว่า พูดง่ายควานที่เลี้ยงนี่จะรู้นิสัยเลยแม่นาจะไม่ชอบควานที่พูดเสียงดังนะคะแม่ถ้าพูดเสียงดังเมื่อไหร่เขาจะไม่ทำตามเลยสำหรับแม่นานะคะแม่นานี้คล้ายคลึงไปทางแม่วาบางส่วนนะคะจะไม่ชอบ ไม่ชอบควานที่พูดเสียงดังควานที่จะมาเลี้ยงแม่นาจะต้อง ค่อยๆพูดค่อยๆประโลมเอาเนาะ ค่อยๆแบบว่า
เอา
ถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่าประโลมเอานะคะแม่ ถ้าประโลมเอานี้จะยังไงได้หมดใครแม่สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พูดเสียงดังหรือว่า ใช้อารมณ์กับเขาเขาจะไม่ทำตามเลยแล้วก็ จะ ไม่ชอบค่ะแม่แม่จะไม่ชอบเลยคุณยายก็เหมือนกันจะว่าไปก็ช้างทุกเชือกนะคะแม่ชอบให้ควานหยอกนี่ไม่นานะคะ แม่นาก็จะไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ส่วนมากก็จะ ไม่ไม่ได้รีวิวแม่นาสักทีนะคะแม่นาน่ารักวันนี้แม่นามายืนรีวิวให้แม่แม่ดูยนโฉมนะคะ สวยน่ารักแล้วก็ ความจริงคุยเก่งค่ะแม่แม่แต่ด้วยความที่แม่นาเขาเป็นสาวเรียบร้อยเขาก็จะไม่ค่อย ปากสมเจ๊เท่าเท่าแม่วา <laughs> ปากสมเจ๊นี่เป็นภาษาอีสานนะคะแปลว่าพูดเก่งพูดไม่จบไม่สิ้นเหมือนแม่วา เขาจะพูดเป็นบางครั้งที่แบบว่าเออจำเป็นจะพูดอย่างเช่นดุควานแบงค์เขาก็จะคุยเก่ง หลายท่านจะถามว่าเอ๊ะแม่นาไม่เห็นพูดเหมือนแม่วาเลยความจริงแม่นาก็พูดเก่งค่ะแม่เสียงแจ้วเหมือนแม่วาแต่ก็
เนี่ย
จะพูดเวลาแบบแบงค์ทำผิด <laughs> หรือไม่ก็งอนแบงค์โมโหให้แบงค์อย่างนี้นะคะให้ควานแบงค์เขาจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะว่า ดูเป็น แม่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรพ่อจ๋ารู้ความแล้วเนาะเขาแบบว่าเป็นถ้าเป็นคนก็เป็นคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะรู้ผิดรู้ถูกแบบว่า เรียบร้อยแล้ว นะคะแม่อย่างแม่วา ถ้าเปรียบเทียบกับแม่วาแม่วาเขาเป็นแม่สาว เขาเป็นคุณแม่ยังสาวถ้าเปรียบกับคนก็จะเป็นคุณแม่อายุสิบห้าสิบหกอย่างนี้เนาะเขาแม่วาเขาก็จะยังแบบ ยังแอบมีความซนยังแอบมีความดื้อนะคะเหมือนกันนะคะแม่แม่เจ๊วาสุดเฟียของเราส่วนแม่นาก็เรียบร้อยสีบ้านสีอ่าแม่บ้านแม่เรือนเนาะ นี่วันนี้ก็มายืน ให้แม่แม่ดูแบบ นน ดูหน้านะคะแม่สายหวานคนนี้เขาเป็นสายหวานนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆที่ดูคลิปจบด้วยอยากให้แม่ควานรีวิวเชือกไหนต่อไปนิสัยใจคอเชือกไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายแม่นาบ๊ายบายแม่แม่แล้ว
ไปแล้วแม่ นะ นะ
<laughs> มียักหูยักตาด้วยนะแม่ถามว่ายืนใต้ร่มไม้นานก็จะง่วงนอนค่ะแม่ง่วงนอนละ เอาเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อ่ะบ๊ายบายอาจ้าแม่แม่ก่อน
จ้าจ้าแล้วแม่นะ
จ้า
จ้าแล้ว